มึงเห็นนู่นไหม
มึงจะไปทำเหี้ยอะไร
กูจะพามึงไปตัดผม
มึงจะไปทำไม
กู ฟังกูก่อนสิ
โอเคเพื่อน
กูมีความฝันอย่างหนึ่งคือ กูจะเป็นช่างตัดผมที่ทำให้ทั้งโลกรู้จักกูให้ได้ ไม่ว่าวิธีไหนก็ตาม มึงรู้จักเติ้งเสี่ยวผิงไหม
แล้วมันใช่พ่อกูปะล่ะ
ไม่ใช่
แล้วมันเป็นใคร
เขาคือมีคำกล่าวที่ว่าไม่ว่าแมวดำหรือแมวขาว ถ้าจับหนูได้เหมือนกันก็คือแมวที่ดี ไม่ว่าวิธีไหนก็แล้วแต่ที่จะทำให้กูดังไประดับโลกให้ได้กูจะทำ เราอย่าไปตัดกันฝั่งนู้น
มึงจะไปทำเหี้ยอะไรวะ
เราต้องข้ามน้ำไปให้ได้ มันไม่มีทางอื่นแล้ว มันไม่มีสะพานถ้าเราเป็นคนที่บุกเบิกไปได้คนแรกเราจะเป็นตำนาน
น้ำลดมดกินปลา น้ำมาปลากินมด
เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ทำไมมึงถึงอยากเป็นตำนานวะ
กูเคยเห็นคนตำช้าแล้ว ไม่ละเอียด กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายขอน้อมเถิดด้วยกายและวาจาใจอยู่กับผมเฟิร์สหัวกรวยนะครับผม วันนี้เราจะพาไปตัดกันในทรงที่มีชื่อเรียกว่า slick back นั่นเองนะครับผม แต่ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองครับ
เฮ้ย อะไรอะ
อ้าวตัดผมไง
เฮ้ยตัดผมสมาร์ทคอ
มึงไม่เคยดูเพชฌฆาตเหรอ ในคลิปวิดีโอนี้เราก็จะใช้เป็นแบตเตอรี่ซิลด้าวากิ Mark ทู นะครับ ใช้หยอดน้ำมันเข้าไป เบอร์แรกที่เราจะใช้คู่ก็จะเป็นเบอร์หนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อในการตั้งทรงของเขานะครับผม คลิปนี้ไม่มีอะไรบ้างครับเราต้องการที่จะตัดให้อารมณ์เหมือนอยู่ในนาอะไรแบบนี้ครับผมแต่มันเป็นเหมือนในไร่ที่แบบ สร้างบริการให้กับโลกนั่นเองนะครับ วิธีตัดทรง slick back ได้ก็เราก็จะใช้ฐานนะครับเป็นรองทรงก็ได้นะครับผมหรือจะเป็น undrcut ก็ได้นะครับฐานของมัน แต่ต้องมีด้านบนไว้เสยไปด้านหลังลักษณะก็คืออย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับจากเอาผมด้านหน้าเสยไปด้านหลังให้มันหมดและก็เรียบด้วยนะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมาใช้วิธีที่เรียกว่าเอ่อเก็บด้วยหวีนั่นเองนะครับผมเราก็จะเก็บด้วยหวีแบบนี้ไปรอบๆหัวเลยนะฮะ ตรงที่มันจะเกินๆออกมาเพื่อให้มันเข้าทรงและทรงมันถูกยุบเข้าไปด้านในแบบนี้นะครับผม ขั้นตอนต่อมาเราก็จะมาทำการเก็บด้านบนกันนะครับในการเก็บผมจะต้องการที่จะเลี้ยงผมของนายแบบไว้นะครับผมก็เลยเลือกที่จะซอยให้ผมมันเข้ารูปเข้าทรงเฉยๆแล้วก็จะให้มันเสยออกมาให้มันเข้าที่นะครับผมในเรื่องของความบางเรื่องอะไรอย่างงี้ผมเขาไม่ได้หนาอยู่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาซอยให้มันปลายมันพุ่งพุ่งๆแล้วก็ผิวๆอีกนิดหน่อย มึงคิดว่ากูจะพามึงไป เจอกับความดังได้ไหม
กูเชื่อใจมึง พูดจริงนะเนี่ย
เราก็จะมาเก็บตรงขอบแบบนี้นะฮะอ่าเห็นตรงที่มันหนาๆผิดปกติเราก็จะเก็บตรงนั้นแหละครับผมในการที่จะสไลด์มันขึ้นไปแค่ตรงขอบเฉยๆก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับบางหัวแต่สำหรับบางหัวเราต้องซอยที่มันเยอะกว่าเพื่อในการที่ให้ผมมันผลักผมไปด้านหลังได้นะครับแต่บางทรงมันไม่สามารถผลักได้นะฮะเนื่องด้วยอาจเป็นเพราะว่าผมนายแบบเขาพุ่งนะครับผม เห็นตรงนี้ไหมครับคุณผู้ชมมันจะดำๆอยู่หน่อยๆนะผมใช้วิธีการ ยกออกมาหน่อย แล้วก็ตวัดเก็บนะฮะให้มันเกลี่ยให้มันเนียน ทรง slick back มันก็จะเป็น เน้นด้านบนเสยขึ้นด้านหลังนะครับ หลังจากที่เราเก็บรายละเอียดของตรงขอบเพื่อให้มันเงาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาเก็บในส่วนของกันขอบนั่นเองนะครับผมเราก็จะมาใช้ซิลด้าอากุชิตัวนี้นะครับเป็นตัวไร้สายนะครับเหมาะสำหรับตัดในเถียงนามากๆหรือว่าไปรับงานอีเวนต์ต่างๆนะครับจับคู่ซิลด้าวากิ Mark ทู แล้วก็อากุชิตัวนี้เลยนะครับผมว่า work สุดๆขอบที่เราจะกันผมจะกันเป็นแนวตรงลงมาแบบนี้นะครับในการที่จะตรงหูเนี่ยบางคนที่จะกันแล้วมันตกนะครับพยายามอย่าให้มันตกนะครับมันยากนิดนึง
ถ้าตอนกูโดดน้ำเลยกูโดดน้ำดำน้ำไปเลย
มึงพูดเหมือนมึงจะร้องไห้อะมึงไม่อยากเป็นแล้วใช่ไหมตำนานอะ
<laughs> เดี๋ยวกูจะเป็นให้มึงดู
กูเนี่ยเลยจะทำให้เราสองคนเนี่ยเป็นตำนาน
แต่มือกูจะป่วยก่อน ตำนานอะไรมันวะ นี่เหรอวะตำนาน กูก็มากับมันได้นะ ไม่เป็นไรวะอย่างน้อยไงเพื่อตำนาน
มึงว่า ตำนานของเราจะไประดับโลกได้ใช่ไหม ในการที่จะไดผมเซตนะครับผมใช้วิธีการเป่าและให้มันเสยขึ้นผลักผมไปด้านหลังเลยนะครับผม หลังจากที่เราก็ไดกันเป็นเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะทำการเซตนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเอง
มึงจะเป็นตำนานจริงใช่ไหมนะ
มึงคิดว่าไง
กูโดดน้ำหนีมึงคิดว่าไงอะ
เป็นจริงๆดิถามคนดูดิถ้าชอบให้กดไลค์
ใช่กดแชร์
subscribe
กระดิ่ง
มึงคิดว่าเราเท่ไหม
กูว่า กูว่าก็ได้อยู่นะ
มึงส่องกระจกครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ กูว่าเราเท่ว่ะ
มึงต้องกระจกกันสุดท้ายมาอะไร
มึงยังเห็นแว่นในสะท้อนในตากูไหม
กูเห็น
มึงว่ามึงเท่ไหม
เท่
แล้วคนที่อะไรมาโพสหน้าไฟเลย มึงกลัวไม่เท่เหรอมึงกลัวไม่เท่เหรอที่มึง
กูไม่ได้เอาไหมอ่ะออกกล้องกับแม่กูดูว่า
อ๋อ
เออน้อง
นี่แม่แม่แม่มึงดู
น้องเนื้อกูดูว่า
มึงรู้ได้ไงกูอาจจะไม่ปล่อยคลิปนี้ก็ได้
เอางานมีอะไรกูโดดน้ำน่ะ
<laughs> มึงกลัวคนดูไม่รู้ใช่ไหมมึงโดนน้ำเนี่ย มึงเป็นยี่
ไก่ไก่หน้า
เอะอะอะไรโปรโมทช่องอะไรเลยช่องมึงสร้างหรือยัง
ไก่ไก่หน้า
ช่องมึงสร้างหรือยัง
ยังทำไมอ่ะ
เอาโปรโมทก่อน
โปรโมทอ่ะทำไม
ยังยังไม่มีช่อง
อยาก
ไม่ใช่ศึกดังก่อนที่จะมีช่องไกลๆหน้า
อยากลองใส่ไปไหม